เดี๋ยวจะมีวิดีโอคันนี้วิ่งให้ดู แต่เป็นวันซ้อมนะ
อ่า
ใช่พี่
เป็นวันซ้อมว่า
แต่มันก็คือทรงนี้เลยวิดีโอเดี๋ยวว่าเราไปขึ้นในคลิปวิดีโอนี้
ขึ้นให้ดู
รถมึงแรงเหรอ ฮะ รถมึงแรงเหรอ วะรถมึงแรงเหรอสัตว์รถมึงแรงเหรอ ไหนมึงบอกว่ารถมึงแรงสเกิร์ตกับกูที่ไรก็โดนกูแซงแซง
สวัสดีครับ
ครับ
ผมแบงค์บุญห่อ เรามาอยู่กันในช่องแบงค์บุญห่อ พี่แนะนำตัวก่อน
วันนี้ ผมว่าวันนี้ได้รับเชิญมา
ใช่ครับ
ช่วยถ่ายด้วยแล้วก็ช่วยสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ ใช่
นะ
ครับ
ก็ X-Flip ครับ X-Flip จากช่อง King Dag ครับผม
ครับผม
นี่เชิญเลย
แนะนำตัวหน่อย
ผมช่างเอนนทบุรีครับ แอร์ลำลูกกาคลองสี่ ครับ
ที่มาถ่ายวันนี้เราไม่ได้มั่วซั่วนะ มีคนทางบ้านขอมาว่าพี่ถ่ายรถแชมป์หน่อย เราก็มารีวิวให้ ก็ไม่ได้แอคอะครับน้องๆ
ก่อนอื่นต้องถามว่าเผื่อใครที่แบบไม่ได้ติดตามรายการเพราะว่ามันเป็นงานแข่ง underground
ใช่ครับ
อาจจะไม่ค่อยรู้ก่อนอื่นเลยต้อง
ใช่แต่
ใช่
บอกชื่อรายการหน่อยกับผู้จัด
ถ้า แฟนคลับจริงๆอ่ะ NGO
อันเดอร์กราว
Underground
กับซีซั่นหนึ่ง
ใช่ ถ้าคน FC ทางยาวอ่ะ จะได้รู้กันว่า ใครเป็นยังไง
ครับ
ในรายการนี้ เวทที่เราแข่งครับรุ่นที่เราแข่งเนี่ยมันเป็นสเปคกติกายังไง
ให้ช่างแอร์แนะนำเลย
เป็นสเปค เครื่อง59 KR 59คาบูใหญ่คาบูเปิดน้ำมันเปิดช่างรวม128โลถ้าตัวขี่คาร์เอ128โลคาร์บี126ครับ 126
อ๋อก็คือต่อน้ำหนักถ้าเกรดคนขี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ class A ต้องต่อน้ำหนัก 2 โลพี่
ครับ
126 กับ 128 เพื่อที่ว่ามันจะได้แข่งกันได้ใช่
ให้มันสูสีหน่อย
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้แม่พูดถึงว่าขนาดลูกคือ59
อยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่งอยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่น คือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่ง
ระยะชักคือไม่จำกัด
เกินแค่ลูกสูบ59ครับ
บางที
ครับแล้ว
ชักแล้วแต่เลย
ก็
แต่เลยครับ
59ชักเอง
<laughs> เฮ้ยไม่มีคนชักให้อ่ะ <laughs> นี่แล้วเขาเริ่มแข่งกันนี่กติกาเป็นยังไงบ้างตั้งแต่กี่คันคัดรอบคัดเลือกไปยังไงบ้าง
ทั้งหมด รอบนี้16คัน
16 คันรอบ16 คันพี่
คัน 16ทีม
สมัคร16คัน
คัดเหลือแค่หนึ่งกับสอง
ครับ
เอาที่มัน
อ๋อ
เอาที่หนึ่งกับที่สองครับ
ใช่
ครับ
ซึ่งก่อนจะไปถึงตรงนั้นเลยเนี่ย ต้องถามช่างเครื่องก่อนตัวขี่เดี๋ยว
ใช่ ให้รายละเอียดก่อน
รายละเอียดอยู่ที่ช่างเครื่องก่อนว่า
เอาที่สภาพรถตัวรถไทยเซ็ตอะไรยังไงเดี๋ยวให้ ช่าง
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เล่าหน่อย
สภาพรถก็เป็นคันรถแข่งของที่ร้านนะครับแล้วก็ตัวโครงตัวอะไรก็
ครับ
ทำสภาพผมก็คิดขึ้นมา ครับว่าต้องโครงประมาณนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็ทำปรับให้เข้ากับ คนขี่ง่ายชอบสไตล์ประมาณไหนก็ผมก็เซตสภาพรถประมาณนั้นแล้วก็ ประมาณนี้ครับพี่โครงก็เป็นโครงย่นตามที่ผมคิดมา ครับ ถ้าโครงก็ผมกล้าพูดเลยครับผมคนแรกในไทยเหมือนกัน
<laughs>
เรื่องโครงย่
ทำอะไรต้องบอกก่อน <laughs> เรื่องโครงรถนี่เราทำอะไรนี่เราเป็นคนแรก
นโครงครับ
ย่น
ย่นโครงหุบโครง
ย่นโครง อ๋อ
ครับ
มันแต่มันเป็นงานแข่งที่หมดเครื่องเยอะหมดเสื้อเยอะมาก
ใช่ครับ
ใช้ไปกี่ลูกตั้งแต่พอ
เครื่อง
ซ้อมเนี่ยนะตั้งแต่ซ้อมไปจนถึงวันเข้าชิง
ก็เครื่องใช้ไล่ทั้งหมดน่าจะมี4 ถึง 5 ตัว4ตัว5 ตัวครับ
สี่ ห้าตัว มันต้องเอาดีที่สุด
กระซิบราคาลูกละเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับเพราะแต่
โดยปกติถ้าขายอย่างเงี้ยลูกละ
ถ้าผมทำส่งเวลาก็ตกลูกละ80,000 85,000ครับชาบูใหญ่
ใช่ ถือว่ามันไม่แพงอะพี่
ก็คูณ 5ไป
ก็เบิกใหม่หมด
ใช่เราทำแพง
8
ทุกอย่าง
ไม่ได้
5 40ก็400,000นะน้องๆ
โอ้โห
<laughs> ค่าสมัครเท่าไหร่
จุกเลยค่าสมัครคันละ
ค่าสมัครคันละ 15,000
คันละ
15,000
แต่
15,000
ใช่
ลงที่จริงผมลง2คัน
ลง2คัน
ก็มีที่จริงมีคันแดงเซอร์ปิโก้อีกคันหนึ่ง
เซอร์เซอร์แพ้
เซอร์ตกรอบแรกครับ
ใช่เซอร์ตกรอบแรก
ครับแล้วก็เป็นรถของ
ตอนนั้นเจอกับ
ทางลูกค้าระยองเจอ
อ๋อ
เจอกับช่างแทนครับ
ช่างแทน
ช่างแทนลาดหลุมแก้ว
ใช่เซอร์สู้ไม่ได้
แล้วก็วิกเตอร์เจอกับที่โต๊ะทั้งต้นนี้ใหม่
ใช่
อ๋อ
ในรอบแรกนะพี่
ครับ รอบแรกเจอวันเดียว2คันเลย
โอ้โหเรียกว่า เข้มข้น
ใช่
ครับ
ถ้าตกกว่านั้นสองคันก็จบเลย
จับ ก็นอนอยู่บ้าน
<laughs> ยาวเลย
นอนอยู่บ้าน
ครับแต่ก็เข้าคันหนึ่งตกคันหนึ่ง ครับ
มาส่วนของแบงค์หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงเมื่อเครื่องพร้อมตัวถังพร้อม
มัน รายละเอียดมันอยู่ที่การซ้อมหมดเลยพี่
ครับ
คือซ้อมเนี่ยเดือนหนึ่ง GPS อะแดงหมดเลยพี่ซ้อมทุกวันอะถ้าซ้อมมันจะขึ้นสี
แดงนี่คือ อ๋อ
มันจะขึ้น
แดงพี่
มันร้อนใช่ไหม
ที่ ไม่มัน
มัน
วันที่เราซ้อมไงพี่ว่า
อ๋อมันจะขึ้นโชว์
ใช่
วันเรา
ถ้าเราไม่
ตลอดทุกวัน
ซ้อมกี่วันกี่วัน
ซ้อมอ่ะมันก็ไม่ขึ้นแดงพี่แต่อันเนี้ยเต็มตารางเลยเดือนหนึ่ง
อ่า คือซ้อมทุกวันเลย
ใช่
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวัน
ช่วงนั้นทุกวันถ้าสนามเปิดก็ไปทุกวันครับ
ถ้าไม่ซ้อมมันก็สู้ไม่ได้หรอก
แล้วเรื่องเทคนิคการขับขี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ้าง เป็นไง
ก็มี
สำหรับทางยาวซึ่งจริงๆแล้ว
เตือนอย่างเดียวเตือนตัวเองพี่เตือนว่าอย่าประมาทเราแรง
อ่า
เขาก็แรง
ครับ
อย่าประมาทแบบรถมันแรงเหมือนกันพี่แต่มันอยู่ที่ ดวงกับโชคชะตาด้วยว่า มันจะเป็นใครพี่
สวัสดี 320 ร่วมคอมเมนต์นะ
ทีนี้ ในส่วนของการขี่อีกอย่างหนึ่งที่ต้อง FC ต้องรู้ว่ากติกาเป็นการปล่อยแบบไฟโปร
ใช่ครับ
รบกวนแนะนำนิดนึงเพราะว่าบางคนอาจจะเคยเห็นไลฟ์สดช่วงที่แชร์บ้างเอ๊ะทำไมขี่แบบนี้ทำไมแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือไฟโปรอ่ะมันดีอย่างหนึ่งพี่
ครับ
มันเร็วกว่ากันไม่ได้เยอะ ออกก่อนก็ฟาวแต่ถ้าออกไม่ฟาวคู่อ่ะมันก็ต้องพร้อมกันพี่ มันอยู่ที่สมาธิเลย
ที่สมาธิ สมาธิคนขี่
เทคนิคเราเหรอ มีอะไรพิเศษบ้างไหมในการ
ถ้า
ขี่ไฟโปรเนี่ย
การพิเศษก็มีอย่างเดียวพี่
อย่างเดียวเลย
ตัดสินใจ ถ้าเราจอดก็คือจอด แต่ถ้าไปเราก็คือไปเลยถ้ามันก้ำกึ่งอะพี่มันไม่ได้ถ้าเราออกไปแล้วเบรกอย่างเงี้ยคันหลังออกช้อนไปได้พี่
อืม คือถ้าตัดสินใจว่าถ้าจะออกใกล้ฟาวที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับ
คือถ้าออกปุ๊บก็ต้องพุ่งไปเลย
ใช่ แล้วที่เจอแต่รถหัวหมดเลยพี่
สมาธิ แรง <laughs> เจอแต่แข็งแข็งทั้งนั้นเลย
เจอแบบแรงๆทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องบอกว่า16คันเนี่ยดูรายชื่อแล้วเรียกว่าระดับประเทศอยู่แล้ว
หมด
ทุกทีมนะ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรถช่างเครื่องทีมแข่ง
ใช่ครับ
ครับตัวขี่
เรียกว่าสุดหมดตัวขี่สุดสุด
ครับ
อยู่ที่ความพร้อมความอะไร
อยู่แล้ว แล้ว จากการ qualify ปัญหาจนมาถึงวันที่แข่งจริงเจอปัญหาอะไรกันมาบ้างกว่าจะถึง
เยอะเยอะ
ปัญหาที่มันไล่แล้วเวลาไม่ลงพี่
ครับ
ใช่มันมาลง ก่อนรอบสี่คันอ่ะเพิ่งมาลงแบบเด่นๆเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เนี่ยเพิ่งรอบสี่คันแล้วเพิ่งจะไล่ลงมาเยอะพี่
คือคิดว่าถึงจะได้เป้าที่เราต้องการใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว แม่ครับ มันอยู่ที่เทคนิคของเครื่องหรืออยู่ที่เทคนิคการขี่
มันต้อง
ควบคู่กันไป
เวลาที่ลงอ่ะ
มันต้องไปด้วยกันได้พี่
ไปด้วยกันครับ
สมมติเราขี่ดีเครื่องยนต์ไปไม่ได้มันก็
เอาลง
ก็ไม่ได้
ไม่ได้พี่
ควบคู่กัน
อืม
มันต้องไปคู่กัน
ไปพี่ก็ต้อง ผมก็ต้องพัฒนาตาม ตามที่เราเจอคู่แข่งมาพี่เก็บมาเป็นการบ้าน
ใช่ถ้าเราไม่แพ้วันนั้นเราก็ไม่รู้วันนี้พี่
ใช่ครับต้องแพ้มาก่อน
จริงไหมเราก็ไม่มีการบ้านใช่
แพ้มาปุ๊บมาเป็นกลับมาเป็นการบ้านแล้วก็มาขยับ เครื่องยนต์ ขยับผมว่าแบงก์ก็ขี่ผมก็มั่นใจแล้วครับแต่ผมต้อง
เครื่องยนต์มันต้องได้ด้วยพี่
ทำเครื่องยนต์เข้าไปหาเพราะว่าแบงก์ขี่มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับเนี่ย
ครับก็เลย ปรับแค่เครื่องยนต์เพื่อว่าให้ ขยับ จากที่เราแพ้ครับพี่เราก็
ขยับหนี
เอาสิ่งที่เราแพ้เราขยับเข้าไปหาที่เราแพ้เขามาว่าเราแพ้เขาจุดตรงไหนยังไง
เรียกว่ามีการแก้เกมทำการบ้าน
ใช่พี่
ครับ
นะกว่าจะได้ถ้วยแชมป์
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยแต่พอมันได้ถ้วยมันก็หายเหนื่อยพี่
หายเหนื่อย
ใช่
ทีนี้ ในวันชิงเดี๋ยวก่อนจะไปถึงวันชิงเนี่ยสถิติพอจะพูดถึงได้ไหมว่าวันแข่ง เรามีเวลามี top speed
14ต้นพี่
14 ต้น
14 ต้น
14 ต้นดีกว่า
ใช่ 14ต้นง่ายๆ
ครับ
14ต้น
14ต้นครับ
ก็เป็น14ต้นแล้วกันคือเป้าที่อยากได้
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็ทำได้
แต่ถ้าไม่มีใครเชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
ไม่
ต้องไอ้นี่ต้องพนันหน่อย
ต้องมานานหน่อย
ได้
ใครอยากดูก็ว่ากันไป
ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจริงๆเนี่ย จากที่เคยแบบถ่าย GoPro ลงไปให้ดูแล้วบ้างเดี๋ยวจะมีวิดีโอคันนี้วิ่งให้ดูแต่เป็นวันซ้อมนะ
ครับ
ใช่
ครับ
เป็นวันซ้อมว่า
พี่ แต่มันก็คือทรงนี้เลยวิดีโอเดี๋ยวว่าเราไปขึ้นในคลิปวิดีโอนี้
ขึ้นให้ดู
ดูล้อด้วย
เอารถคัน
ก็มี 200บวกทุกคัน
200กว่าครับ
200กว่าพี่
200บวกทุกคันอ่ะที่แข่ง 16คัน
ก่อนแต่ก่อน รอบ4,000เรา top speed
สอง
เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มขึ้นมาเต็มที่แล้ว204อ่ะบอกเลยเต็มที่แล้ว
เพิ่มขึ้นมารอบ 204ครับ
เต็มแม็กแล้วที่หวดในระยะทาง600เมตร
204 ใช่ ใช่
ยังไม่รู้จะขยับอะไรแล้วพี่
<laughs> ผมต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่1,000 เมตรมันเป็นระยะทางแค่ 600นะ
600
600
ครับ
ครับ
FC ต้องเข้าใจนะบางคน
ใช่
ลงวิดีโอ GoPro ไป ประมาณ100 201ที่โกลงไปอ่ะ
อ่า อ่า
กลายเป็นว่าบางคนบอกว่าอุ้ยรถพี่ รถผมใช้งานอยู่เฉยๆวิ่ง230แล้วอันนั้นน่ะคุณดันโลแล้ว
โอ้โห
อันนั้นคุณดันโลตอนเนี้ยในวิดีโอ GoPro ที่เขาลงไปให้ดูอ่ะมันแค่600เมตรเอง
ใช่พี่
ครับ
ซึ่งช่างและคนขี่ต้องรีดศักยภาพของรถเต็มที่เลย
ใช่ ใช่ผมมัน นอนเร็วด้วย
นอนเร็วด้วยเอ้ยนี่ขออีกเทคนิคการขี่ว่าหลายๆคนนี่พอเห็นวิดีโอ
แต่ช่างอ่ะ
GoPro Max นะเห็นบางแบงก์กระโดดนอนนะ
อ่า
โดดนอนทางยาวโดดนอน
เทคนิคการโดดนอน
ก็
รถมึงแรงเหรอ ฮะ รถมึงแรงเหรอ วะรถมึงแรงเหรอสัตว์รถมึงแรงเหรอ ไหนมึงบอกว่ารถมึงแรงสเกิร์ตกับกูที่ไรก็โดนกูแซงแซง